เชียร์ทีมไหนรักทีมไหนส่งเสียงกันให้เต็มที่ ตอนนี้นะฮะกล้องจับอยู่ที่วินพรีมและดิวอยู่นะฮะนี่
นี่แหละ
นี่นะฮะประชันหน้ากันนะครับ
ก็
นัก นักกีฬาทั้งสองฝ่ายนะครับตอนนี้ ทุกประเภทกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งผลัดฟุตซอลหรือว่าบาสเกตบอลนะครับ
วันนี้ถือว่าไม่มีใครยอมใครนะคะฆ่าได้ฆ่าเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะนักกีฬาครับสองทีมของเรากำลังยืนประจันหน้ากันอยู่ เพื่อจำว่าใครอยู่ทีมอะไร เพราะมีแนวโน้มว่าจะจำไม่ได้ว่าคนนี้อยู่ทีมตัวเองหรือเปล่า
กำลังงง
จะมีการส่งบอลให้กับผิดพลาดให้กับทีมตัวเองได้นะฮะ
และนี่คือโฉมหน้าของ Rising Cheetah
เอาละครับทุกท่านครับ และนี่คือขบวนพาเหรดของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Starlympics สองพันยี่สิบสี่
น้องเลิฟได้หายแวบไปแล้ว
ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะทุกคนค่ะ
นะฮะขอเสียงเรียงดังให้กับ Lightning Cheetah และ Shadow Eagle สุดยอดมากๆนะฮะเปิดมาอย่างยิ่งใหญ่ครับสำหรับขบวนพาเหรดของเรา
นี่ขนาดเป็นแค่ การเปิดตัวนะคะสำหรับการแข่งขันนะคะ Starlympic สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะคะรับรองว่าเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ขบวนพาเหรดของเรานักกีฬาไปเตรียมตัวกันหน่อย
ได้ค่ะ
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะฮะการแข่งขันของเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ซึ่งวันนี้แน่นอนนะคะ ผู้โชคดีนะคะ ทุกคนที่อยู่ในสนามนี้นะคะ มีสิทธิ์ได้ลงมาร่วม แข่งขันนะคะกับศิลปินของ จี เอ็ม ที วี ในวันนี้กันอย่างแน่นอน
เออรบกวนเจมีไนน์โฟร์ทไม่อุ้มน้องโคเม่นะคะ เดี๋ยวให้น้องโคเม่เดินกลับนะคะลูกนะ รถเชิญรางวัลนะคะ
ค่ะ
เรียนมาแต่ขับเดินหน้าไม่ได้เรียนขับถอยหลังค่ะ ขออนุญาตใช้เวลาสักครู่
นี่นะฮะ ตอนนี้นะครับ น้องโคเม่และ Friend of โคเม่นะฮะเจมีไนน์โฟร์ทนะครับกำลังจะพาน้องโคเม่กลับไปหลังเวทีเพื่อเตรียมตัวในการแข่งขันกีฬาต่อไปครับ
ค่ะ นะคะ แต่น้องโคเม่นะคะในปีนี้ยังอยู่กับเรานะคะตลอดการแข่งขันในปีนี้นะคะทุกคนค่ะ
สำหรับรถเชิญรางวัลนะคะ เมื่อเราจบการพิธีเปิดแล้วนะคะ
ค่ะ
จะรับจ้างไปส่งที่ถนนแจ้งวัฒนะให้กับ
ไปทำไม
ไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องเหรอ เอาตอนนี้เชิญเชิญนักกีฬานะคะ
ค่ะ
ของสองทีมนะคะ ประจำที่บนอัฒจันทร์นะคะ
ว้าวว้าว Impact Arena you guys ready?
อ่ะมาค่ะทุกคนค่ะถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ นะคะวันนี้ค่ะต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีแห่งนี้นะคะ และทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะผ่านทางไลฟ์นะทั่วโลกอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ เข้าสู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Starlympics สองพันยี่สิบสี่
เอาล่ะ ทุกท่านครับ จี เอ็ม ที วี Starlympic ของเรานะฮะปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สอง แล้ว
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณยาย